คือหยัง
น้ำมันลมไปกิน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ประจำนะลูกเด้อ
เขากันนักแต่ว่า
ฮะ เฮาก็นัก
เขาขับรถบ่แข็งไหม
นี่เสียอีวานกับแม่มันถือ
ไม่ใหญ่บ่
น้ำเขียวน้ำแดง
บ่ ไม่ใหญ่
อีวานกับแม่มัน
เอาน้ำดำนะพี่ใหญ่ไปจะกินน้ำแดง
เออน้ำดำ
อ่าดำพี่ไอ้
น้ำดำก็เอา
เอาน้ำดำพี่ใหญ่
เออน้ำดำสองขวดจ้ะเฮ้ย
อ้าว
แป๊บซี่มันคนละ
มันละ เอาอยู่บ่ เป๊ปซี่นะ
เอาเอาแต่อัน
เอาแต่น้ำโค้ก
อืมน้ำโคกสองคำมันนี่มัก
บ่เป็นสื่อเป็นสาย
อืม โคกสอง
โอ้ยคือว่าเอาอันเดียวกันเหรอเนาะ เจาะอยู่หัวอัน
หน่วยป่าจะว่า
ใช่เลย
เขียวแล้วก็ อันนั้นบ่มีเนาะ
สไปมีบ่อยู่ใน
บ่มี
มีแต่
น่า
องุ่น
มา
เขาบอก
หก
เอาบ่
หาเออหาซีนมละ หาขวด
อาหารขวดบ่
อืมทำคนงานบ่ได้หลาย
อืมโอเค
ของเฮาแล้วคนงานหลายเป็นสาวสามสิบ
อันนี้เท่าไหร่จ้ะ
อีหยังเท่าใด น้องขำมาแต่เด็กอีแล้วมื้อนี้กับลูก
กินข้าวมาเลยพี่น้องกินข้าว
กินข้าวยังเฮ้ย
เมื่อวานนี้เอาเนื้อคนละร้อยสหบาทกับอันแทนเสาเอื่อย
เออ
ไป
โดยโดยโดย
จุ่มไป
ปันเนื้อเขาจะเอาเนื้อมาส่ง
เอา
เงื่อนใกล้ๆแล้วเขาจะมาขายให้
แต่โลมึงก็สิไปเอาซองแห้งมาตัวโน่ ไปเล่นกับแม่ใหญ่เด้อ ไปเล่นกับแม่ใหญ่อยู่เทิงบ่ต้องไปวนแม่ มันแดด มันก็ใหญ่เลยเด้
อยู่เพื่อนอะไรเห็ดจะกันเนาะพอใหญ่ไม่ได้อยากตี
อืม
เอาแน่กันเลย
เออ
ไผสิเฮ็ดแต่น้องก็แพงน้องซะบ่ะ น้องมันก็ใหญ่ครูครูขึ้น
น้องนะแพงอ้ายได้คันแม่ซื้อแม่แสซิตี้เนี่ยมัน
มันหลาดบ่
สีหนาโลด
เออ
สีหนาซุมเฮากับสีหนาอีโพ
บ่เพิ่นว่าแพงน้อง
เพิ่นมีแต่อยากเห็ดใช่เนาะ
อืมโอ้ยมึงได้ยังบ่แพงน้องโน่ บ่ โอ้บัดน้องบัดแพงเจ้าของ
ขนมหลายกว่าเนาะเนาะ
ใส่เฮ้ยมาใส่ถุงมานะแม่เมียนให้ หวานใจมันลงมา
เพิ่นเว้านะ เพิ่นเว้าใส่คอยนาน เอ็ดเอ็ดจริง
ดูถือเกี่ยวแล้วคำนี่
เพิ่นเว้าใส่คอยนะ พ่อใหญ่ก็มีแต่แพงแต่นัดซ่า
เพิ่นว่า
แม่ก็แพงแต่นัดซ่าโตโน่นี่กลายเป็นม้าหัวเหน่าเลย
เออ
คือบอกเป็นอยู่ได้
ว่า
มึงจักว่าอีเนาะ ห้องโตดื้อเขาก็บ่แพงแหละโตก็อย่าดื้ออย่าเฮ็ดน้อง โตใหญ่ละป้าโต
มันบ่มีถุงเอาไปโลดนะ
เกี่ยวขามินี่เฮ้ย ไอ้โน่ น่ายังแน่เมื่อคืนนี่ โอ้เอ็มร้อยเป็นแพ็ค <laughs> คุณป้าบ่ อ่า
ช่วงนี้เกี่ยวเขาคนเขาอีกหน่อยเป็นแพ็คเลย
กระแสใส่ตู้เย็นนะไว้
จำสิกินเลยเนาะ
อย่าไปแช่ใส่ซ่องกันนั่นได้
มื้อนี้จัดไปอยู่สามขวด สี่ขวด
<laughs>
ทั้งเอ็มร้อยทั้งสปอนเซอร์กาแฟ คาราบาว ครบสุด
เฮียมาเมียนทางนี้เฮ้ยเจ้านายเขาลงมา
ขนาดเนาะ จัดไปคึกตลอด
หวานเนี่ยหูจักบ่น่ะเอ้ย
ก็จะออกมาลาดเอาอีมันกับบุกันฮะ เฮ้ยเก็บไหมเฮ้ยลูกค้าจะถิ่ม
มาเก็บไปดอก โอ้ยตรงลงไปเรื่อยๆก็ฮอดเด็ก
ลงสุดลงสุดบ้านนะแม่นเหาะตัวแล้ว ป้าเด็กได้รับข่าวดีเมื่อคืนพวก แป้งนัวก็เอา ใส่สิไปผสมบ่ค่ะ บ่สีมา ไปเด้อไปเด้อลูกหางัวกล้วยออกหันรถไถไว้เด้อฮะ กินข้าวเช้าแล้วก็ลงหมัด
มานี่มานี่
ใช่มาหน่อยไปใช่ละลูกมาหน่อยไปใช่ไปเบิ่งมาหน่อยดู ไป หาเงิน กินข้าวก็มัน บุหลุดหม้อกระเทะกันยัง กอดแอวแม่ทำไม เหยียบร้อยเลย ไปเลย มันนี่กระแดดคือเก่าเนาะ แดดจะจักสี่หามือพุ่นเด้อ อย่างตกฝนเอ้ย นั่นล่ะ <laughs> ไม่ได้นะขอไอ้กันอาจารย์ บักฮัมฮัมไปเก็บผักอีตู่อยู่ใส่เมื่อคืนไปบอกแม่ดูใส่ลูกอยู่ในใส่ หึ ใส่ลูก อยู่ใส่ ไปชมดู อืม ขี้ดื้อนี่ ข้าวข่อยขึ้นอ้ายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้
อร่อย
ห้องผู้ใหญ่
กิน ไหน
รายการให้คนแน่
บ่
อุ้ย ไปคนเก่งไอ้ไม่รับตาเลยเนี่ยอ่ะไผ่ดับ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 
ปลา
ไปรายการให้เนี่ย เขาซุเพิ่นว่าซะ
เบรกมันทันได้เว้ย เบรกบ่ทันน่ะไงท้องเลย
ผัวน่ะมันอยากเกี่ยวผัวน่ะ
เออ
อยากมามัดเขา
อ้าวก็สิมาหยังเกี่ยวแล้วก็เกี่ยว
อยากมามัดเขาซอยก่อน
อ๋อช่วงมันแดดเกี่ยวให้มันแล้ว
เกี่ยวมันแล้วแล้วแล้วอ่ะบ่สิเป็นท่าให้ออกพรรษาอย่างได้ข้าวจนดอกเลย เม็ดข้าวซุเพิ่นน่ะจนดอกกว่าของซุมเฮาของซุมเฮามันบ่ได้อันนั้นเดะ
พอดีของเฮาน่ะ
หากกันคันออกพรรษาก็ยังได้
ของเฮานะ
อือ
ได้
ซุมเพิ่นน่ะมันสุกมันสุกก่อนเนาะซุมเฮานี่
พอดีอีกออก ออกพรรษาก็พอดีอีก เดี๋ยวมันสิสุกหลาย
ยังสิสุกหลายแถวหน้าเถียงก็สุกห้องหน้าประเทศอีก
แถวหน้าเที่ยงก็ เออแถวลุ่มนั่นก็สิสุกหมดหน้าประเทศก็สุก
เพราะว่าคันก็เราเป็นสิบคนในบ้านละโมงนี่ก็สามว่าซั่น
ได้จักคน กล้ามาในบ้านเฮานี่
พวกบ่มีรถนี่ ห้าคน
แล้วเขาเฮ็ดอะไรกัน
รถคันนี้คันหนึ่ง แล้วก็ตาดามาเอา ที่แรกว่า ก็แล้วคันเป็นสิบคนแหละให้พ่อดามันขับรถเมื่อรถว่ะ ขับรถใหญ่แก่ไปเองว่ะ ยังรอน
เอามา
หวานใจลงมาเอารถ บ่มีรถไปกับแม่รถหัวรถสลิง ข้าวบ่ทันกินเด้อไอ้โน่เด้อไปหากินอิหยังก่อนเด้อ
เอาแบบที่นะเที่ยว
ใช้กิ่งหนึ่งเด้มาหามาไปเล่นบ่ ฮะ นี่คู่นอกนี่มันบ่
เกิบข่อยตัวนี้ นี่ตัวนี้ของไผ แม่ก็เอาแล้ว
ไปไสน่ะ จะเกิดมันติลูก แน่ งานการบ่ทันละทำเอากวดนมล้างให้คนแล้ว เอาเมียลูกเอาเมีย มันนี่ก็แดดแห้งอยู่แล้วมันนี่นะน้ำหมอกตกแห้งอันนี้ดอ แดดคักเด้อมัน โอ้ แดดสองสามมื้อก็ไคเนาะพอแดด คนเขาให้มันแล้วนะ เตรียมรถให้หวานใจกับแม่ คือบ่ใส่ขับบุษาลงมา ไปเลยพี่น้องเอ้ย
กันที่ให้ท่าเจ้ากับจันที่เวลาเขาป้าผู้อยากเกี่ยว
ทางนี้ ทางนี้ประมาณ หาคน น้ำมงใหญ่เฮาบ่ไปซ้ำว่าซั่น
บ่มีลงแล้วได้สามคน
หาทางนี้นะ ในหาคน มั่งเล่นมาหน่อยนะ
จะโตหางเด้
มันก็สอหำ เตรียมตอกเลยสองพัน จักสิพอหรือบ่ สำหรับมื้อนี้นะ สองพันพันพันต่อร้อยนะ คันเอาเป็นคนนะเขาเจ้าลดราคา บ่ได้ถือเงินไปเผื่อ อืม บ่ได้เลือกอีกคือกันเบิด เนาะคนซื้อตอกบ่เป็นนำแบบนี้แล้วแหละเจ้า เป็นไรพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ว่าสิถ่าย ร้านพ่อใหญ่พายให้เบิ่งผู้หายตัวไป บ่เห็นจ้ำมาบ่ทันมันก็เป็นสาขาบูซ่าข้อยก็เลียวส่องเบิ่งอยู่คือบ่เห็นมีคนย่างลงมา
แม่นเจ้าอยู่ห้านปะบุ้งบ่จัก
บ่บ่ข้อยหาก็ขี่รถไป ภายใน เลือกตอกอยู่ผัด เลี้ยวเห็นลำแบบแบบหือ
เดี๋ยวรถไปแหละ